นะท่าน
เรามาต่อกันเลยนะไอ้เรื่องที่อาชญากรข้ามชาติเนี่ยนะคะ นะ
มันมีดัชนีอันหนึ่งนะ
ค่ะ
คือ ดัชนีการฟอกเงิน
โอ้โห อือหือค่ะ
อันนี้
น่าสนใจอืม
เป็นการเก็บข้อมูลโดย Basel Institute of Governance
ค่ะ เบเซลอ๋ออันนี้ฮะเคยได้ยินชื่ออยู่ฮะ
Basel Institute of Governance
of governance นะไอความโปร่งใสใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ governance ตัวนั้นเนาะ
อันนั้นเป็น Transparency
อ๋อค่ะและอันนี้ governance อันนี้คือหมายถึง
Transparency เนี่ยเขาจะเอาดัชนี Corruption
อ่าค่ะ
แต่ไอสถาบันเบเซลเนี่ยเขาจะดัชนีการฟอกเงิน
อันนี้ฟอกเงินโดยเฉพาะเลยค่ะ
คิดว่า เงินคอร์รัปชันกับเงิน ที่อยู่ในดัชนีการฟอกเนี่ยอันไหนเม็ดใหญ่กว่ากัน
อืม น่าจะเครือๆแต่ว่าฟอกเงินมันก็เอาเงินจากที่มันคอร์รัปชันมาเนี่ยแหละมาฟอกถูกไหมอาจารย์เนาะ
ใช่
อืม
ใช่ครับ แต่ว่ามันก็ไม่ทั้งหมด
อืม
มันสามารถเล่นแร่แปรธาตุได้มากกว่านั้น
ค่ะ
สังเกตดูเมืองไทยไหมฮะในห้วงเวลาที่เราจับ แล้วก็พยายามที่จะ ออกมาตรการปราบการคอร์รัปชันรวมไปถึงการฟอกเงิน
ค่ะ
สังเกตไหมว่า อันนี้ไม่ทั้งหมดนะครับ
ครับ
เอาเป็นว่าถ้าสังเกต เราจะเห็นโชว์รูมรถหรูเนี่ยรถหายหมดเลย
เออเนาะ
สังเกตไหม
เออจริงๆ
เออเพราะอะไรอะครับอาจารย์
โชว์เออรถหรูเนาะ
ครับ
ไอ้พวกรถคันละเป็นหลายๆสิบล้านเนี่ยนะฮะ
เออ อือฮะ
อืม
ที่จอดโชว์กันเนี่ย
เออมันหายไปเนอะบางที
แล้วเวลามีมาตรการเข้มออกมาเนี่ยรถพวกนี้หายไปจาก
หายหมดเลย หายไปเยอะแล้วมันยังเหมือนเออ
ก็แสดงว่ามันมีตำหนิใช่ไหมล่ะ มัน
อ๋อ
อ
ถึงหายื
ม
นะครับ
ค่ะ
แล้วจำผู้กำกับหนุ่มที่เสียชีวิตได้ไหม
ค่ะ
ที่เสียชีวิตในเรือนจำ ที่บอกว่าผูกคอตาย
อืม
อืม
อ๋อเออค่ะอืมอืม
ผู้กำกับ คนนี้ก็จะเกี่ยวกับวงจรอันนี้เลย
ก็ว่ามีรถหรูเยอะแยะใช่ไหมต้องผู้กำกับหนุ่มคนเนี้ยค่ะอืม
ใช่ครับ แล้วก็หลายสิบคันเนี่ยต้องส่งคืนเจ้าของเดิม
อืม
แล้วไม่ได้อยู่ใกล้นะครับอยู่อังกฤษก็มีนะอยู่ยุโรปก็มี
ถู ค่ะ
แล้วเครือข่ายที่มันนำเข้ามาเนี่ย สังเกตดูนะฮะไอ้ รถทุกคันถ้าเป็นพวกรถหรูเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะข้ามชายแดนมาจากทางสิงคโปร์ผ่านมาเลเซียและมาที่ภาคใต้ของไทย
อืมค่ะ
แล้วทะเบียนปลอมทุกคัน
โอ้โห
นะครับ
นี่
เห็นไหมฮะว่าขบวนการนี้มันจะใหญ่โตมโหฬารขนาด นะครับแม้กระทั่งในบ้านของนายตำรวจหนุ่มซึ่งโตเร็วมากนะฮะ อายุไม่เท่าไหร่เป็นพันตำรวจเอกผู้กำกับแล้วอะไรเนี่ยนะ
ใช่ค่ะอืม
<coughs> แล้วมีเงินหลายร้อยล้าน
โอ้โหมีรถหรูหลายคันเลยแหละอืม
เพราะนั้นอันนี้เขาเรียกว่าเหลือบไหลที่อยู่ในหน่วยงานที่บังคับใช้กฎหมาย ซึ่งการมีในลักษณะเช่นนี้นั่นแหละครับมันถึงเอื้อต่อการฟอกเงิน
ค่ะ
นะครับ พอเป็นอย่างนี้นะครับมัน สถาบันนี้เขาก็เลย ประเมินนะครับ ตีซะว่าการฟอกเงินเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ 3% ของมูลค่าทางเศรษฐกิจของโลก ตัวเลขกลมๆเศรษฐกิจโลกเนี่ยณ ปัจจุบันนี้นะครับ อยู่ที่115ล้านล้าน US ดอลลาร์ ถ้าเราเอา 3% คูณเข้าไป นะครับ มันก็จะประมาณ 3.4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนี่คือเงินที่ผ่านกระบวนการฟอกเงิน สำเร็จ
ค่ะ อืม
นอกนั้นก็จะไปเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยนะฮะทำไมในโลกนี้เขาถึงพยายามสร้างไอ้พวกคริปโตเคอเรนซีไอ้เงินอะไรสารพัดเงินอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ยิ่งมาสร้างเขาเรียกเป็นบล็อกเชน
ค่ะ
เป็นระบบ คอมพิวเตอร์โปรแกรมที่ตรวจสอบ ได้ยากอะไรพวกนี้นะ
อืม
เงินพวกนี้มันไหลเข้าสู่ระบบนี้ทั้งสิ้นเลย นะครับ แล้วที่น่ากลัวไปมากกว่านั้นก็คือว่า เวลาเขาให้คะแนนนะครับ ก็คือประเทศไหนที่มีศูนย์คะแนน
ค่ะ
หมายความว่าประเทศนั้นไม่มีการฟอกเงิน
อืมค่ะ
ปรากฏว่าในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้ศูนย์คะแนนเลย
ค่ะ แสดงว่ามีการฟอกเงินเอออื
ใช่ใช่แต่มันจะมากหรือน้อยเท่า
ม มากน้อยเท่านั้นค่ะ
นั้น กลายเป็นว่าการฟอกเงินที่สำเร็จและสัมฤทธิ์ผลสูงและก็ดัชนีสูงที่สุดนะครับ คือพม่า
อืมค่ะสูงสุดนี่พม่าโอ้ ค่ะ
ก็คือถ้า10เต็มเนี่ยหมายความว่ามีเท่าไหร่เอามาฟอกบ้านฉันสำเร็จหมด
ค่ะ
<laughs> นะฮะ
ค่ะ
ในพม่าเนี่ยได้ 7.86
อือหือ
เยอะนะ
เยอะนะ7.86อันนี้ใน10คะแนนใช่ไหมอาจารย์
ใช่ฮะ
อ๋อ
ก็คือถ้า10เนี่ยหมายความว่าสัมฤทธิ์ผลทั้ง 100%
ว่า ทั้ง 100%เลยอ๋อค่ะ
อันนี้คือ 78.6% ก็หมายความว่า เงินที่มันอยู่ในเศรษฐกิจส่วนใหญ่ของพม่าทุกวันเนี่ย มันมาจากเครือข่ายของเงินผิดกฎหมายเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
นะครับเราถึงเห็น GDP ของพม่าถึงจะเป็นประเทศใหญ่ทรัพยากรเยอะ GDP ไม่ได้เยอะนะครับยังไม่ถึงแสนล้านดอลลาร์ สาเหตุก็เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าหนึ่งแหละความไม่สงบ นะครับสองการใช้ทรัพยากรได้อย่างไม่เต็มที่ สามพื้นที่ไม่สงบนั้นมันไม่ก่อให้เกิดการ สร้างผลผลิต
ค่ะอืม
ผมยกตัวอย่างเช่นอย่างกรณีรัฐฉานเนี่ยในอดีตนะครับ รัฐฉานรัฐกะยินกะยาเนี่ยในเขตปกครองของกะเหรี่ยงรวมไปถึงรัฐมอญข้างล่างก่อนที่จะถึงตะนาวศรีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตะเข็บชายแดนด้านนี้เนี่ยสังเกตดูเลยนะครับป่าไม้เนี่ยแทบจะไม่เหลือให้เห็น
อืม ค่ะ
เพราะว่าในอดีตนั้นนะครับตั้งแต่ในยุคสงครามเย็นเนี่ย เขต ประเทศไทยเราจะถือว่าชาติพันธุ์เหล่านี้เป็นรัฐกันชนให้กับประเทศไทย ในยุคสงครามเย็น เราถึงจะเห็นเห็นไหมครับเวลากองทัพพม่าปราบกะเหรี่ยง ก็จะหนีข้ามแม่น้ำสารวิน ครับมาฝั่งไทย ไทยก็จะ ช่วยเหลือเราถึงมีศูนย์รองรับชั่วคราวแต่ ในความเป็นจริงมันไม่ใช่ชั่วคราว มันกลายเป็นศูนย์รองรับที่ถาวรแล้ว
อืมค่ะ
เรามีอยู่890เนี่ยนะครับในตะเข็บชายแดนที่ติดกับพม่า มันก็เลยทำให้ เศรษฐกิจของพม่าเนี่ย มันก็เลยหน่วยมันถึงไม่ใหญ่เพราะว่า เงินที่เป็นตัวจริงนั้นมันไม่ได้เข้าสู่ระบบทางเศรษฐกิจ นะฮะ
ค่ะ
พอมันไม่เข้าสู่ระบบทางเศรษฐกิจเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเงินที่อยู่นอกเศรษฐกิจจะเป็นส่วนใหญ่เพราะอะไร เพราะยิ่งถ้าคว่ำบาตรพม่านะครับ เขายังขายหยก เขายังขายเพชรขายพลอย
อืม
เขายังขายไม้เขายังขายแร่ธาตุ แต่มันก็จะไม่อยู่ในการบันทึก ในหน่วยที่เราเรียกว่า GDP นะครับก็คือผลผลิตมวลรวม เพราะอะไรเพราะว่าโลกนี้ไปคว่ำบาตรเขา
ค่ะ
พอไปคว่ำบาตรเขาเงินพวกนี้มันก็เลยอยู่นอกระบบมันจะเข้าระบบก็ต่อเมื่อว่า มันข้ามชายแดนมาอีกประเทศหนึ่ง
อืม
อืม
ใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
ก็คือเงินพม่าไม่ได้ปรากฏในพม่าแต่ไปปรากฏในไทยในจีน
อืมค่ะเออ
<laughs> อะไรอย่างนี้เป็นต้น ครับ
อืม
นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันเพราะนั้นเงินที่อยู่ในธุรกิจหรือเศรษฐกิจส่วนใหญ่ของพม่าทุกวันนี้มันก็เลย เป็นเงินที่ผ่านการฟอกในระดับรุนแรงที่สุด นะครับ 7.86 ให้เลือกระหว่างกัมพูชากับลาวเนี่ยใครหนักกว่ากัน
กัมพูชากับลาวเหรอคะดูแล้วน่าจะเป็นกัมพูชาไหมหรือว่าลาวอืม เครือเครือกันเสมอกันเนี่ยเครือเครือกันเออ
เสมอกัน เสมอกันนะครับคือระดับ7คะแนนขึ้นทั้งสิ้นเลย
อืม
นะครับทั้งกัมพูชาแต่กัมพูชาที่มาทีหลังเนี่ยแรงกว่า
ค่ะ
กัมพูชานี่เคยอยู่ในอันดับที่มีการฟอกน้อยกว่าลาวนะฮะ
ค่ะ
แต่ทุกวันนี้กัมพูชาแซง ก็ตั้งแต่สมเด็จฮุนเซนร่ำรวยขึ้นมีเครื่องบินส่ง
อืม ค่ะ
ขนาดว่าท่านสีให้ปราบสีหนุวิลแล้ว มันก็ยังมีที่หลบที่ซ่อนที่อื่น เห็นไหมครับอย่างปอยเปตเนี่ยเวลาตัดอินเทอร์เน็ตทุกวันนี้ฮุนเซนเดือดร้อนนะ
เดือดร้อนมากๆเลยอืม
ร้อนเพราะว่าเงินหายไป
เงินหายไปใช่ค่ะ
อย่างที่ผมบอกไงฮะ คือเงินที่มันอยู่ในระบบคาสิโนอยู่ในระบบการฟอกอยู่ในระบบคอลเซ็นเตอร์คาสิโนออนไลน์ทั้งหลายเนี่ย ที่มีการ ปล่อยให้ทำในกัมพูชาเนี่ย ฮุนเซนชาร์จ 19%
อือหื
อืม <laughs> เสือนอนกินเลยชาร์จ
อ
นั่นแหละ
19%ค่ะ
ตำรวจสากลเอาข้อมูลนี้ไปใช้ได้เลยเห็นฮุนเซนไปประชุมที่ไหนจับได้เลยนะครับ
อืม อืม
เราจะเบรกก่อนก็เชิญ
เราจะพักกันสักครู่ค่ะ ค่ะอาจารย์คะโอ้โหฟังดูแล้วเนาะเดี๋ยวก็เลยอดประหลาดใจไม่ได้อะทำไมศาลยุติธรรมสถิตโลกใน ICC นี่จับดูเตอร์เต้ได้เนาะแต่ทำไมคุณฮุนเซนนี่ไม่มีใครกล้าไปแตะเขาเลยนะอาจารย์เนาะค่ะ
ดูเตเต้ที่จับได้เนี่ยก็เพราะบองบอง
ก็นั่นน่ะสิคะดิฉันก็โอ้นะ
นี่คือหักหลังกันเองนะครับ
อะไร นั่นนะเออ
หักหลังกันเองก็คือในฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับถ้าเราไปมอง การมีวาระที่กำหนดแค่ครั้งเดียว
อือฮึ
เป็นได้6 ปีเนี่ยนะครับ
6 ปีค่ะอืม
คือเป็นแล้วเนี่ยฉันก็ไม่แคร์ใครแล้ว เพราะฉันไม่มีวาระต่อไปจริงไหมครับ
อืม อืมค่ะ
ก็เลยเล่นหักหลังกันนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วบองบองก็ไม่มีอนาคตอยู่แล้วถ้าคุณหมดวาระอันนี้
อืม
นะครับแล้วก็คงไม่คิดที่จะส่งลูกส่งอะไรเนี่ยมาลงอยู่แล้ว
ค่ะ แล้วเขาไม่คิดเหรอว่าชื่อเสียงเนี่ยมันสำคัญกว่าไหม
ไม่ได้ฮะอำนาจสำคัญกว่าชื่อ
<laughs> ค่ะเออ
นะครับเอาแล้วทำไมฮุนเซนไม่แคร์โลกนี้ล่ะ
ก็นั่นน่ะสิคะอันนี้อาจารย์ค่ะอืม
จริงไหมครับ แล้วก็แต่ที่นี้ สิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่ทุกวันนี้ มันกำลังประจานตัวเองไปทั่วโลกนะ
จริงค่ะอาจารย์อันนี้ประจานตัวเอง
ครับ คุณ ฮุนมาเนตเนี่ยคุณเป็นนายกเพิ่งจะไม่ถึง2 ปีนะครับ เดือนต้องรอวันที่22สิงหาที่จะถึงนี้ถึงจะครบ2 ปี
ค่ะ
นะครับแต่อายุการงานคุณยังอีกยาวนะยกเว้นคุณจะประสบอุบัติเหตุ
อืม แต่พ่อนี่มาทำลายเครดิตย่อยยับเลยนะไอเนี่ยทั่วโลกเนาะการที่เขามาเปิดไอ้เทปลับนี่ฉันว่าเขาเสียมากกว่านะเสียมากๆเลยนะอาจารย์เออ
ก็นั่นแหละ ก็คนมันบ้าคลั่งในอำนาจจนลืมไปว่าตัวเองยังต้องอยู่อีก
อืม นั่นน่ะสิคะอาจารย์อืม
ครับก็เลยคิดว่าการอยู่ในวันนี้มันดีกว่านึกถึงพรุ่งนี้ นะครับ
อืม
นี่คือสิ่งที่พวกบ้าคลั่งอำนาจทั้งหลายเขาคิดกัน
เขาไม่คิดถึงลูกเขาหรอกก็จริงๆเขาก็ต้องการให้ลูกเขาอยู่อำนาจนานนะแต่กลับทำแล้วมันแทงตัวเองอะเนาะอาจารย์
ก็ แต่มันทำเร็วไม่ได้ไงฮะมันทำเร็วไม่ได้มันก็ต้องใช้วิธีนี้ถึงมันถึงจะเร็วได้
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่าภาษาคแมรเนี่ยมีรอเรือกับลอลิง นะฮะจะเอาแบบไหนจะเอาเร็วหรือเลว
ค่ะ จะเอาเร็วหรือเลวค่ะ
นะครับ
อืม
ก็นั่นแหละครับพอมันมีเครือข่ายเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็
อืม
ระดับของการฟอกเงินที่เข้มข้นนะครับถ้าให้เรียงในอาเซียนเนี่ยนะครับมีทุกประเทศฟอกเงินสำเร็จหมดเลย
โอ้ค่ะ
สิงคโปร์เนี่ยดูดีที่สุด นะครับ 4.56 อินโดนีเซีย 4.62 มาเลเซีย 5.25 ฟิลิปปินส์ 5.67
อืม
ไทย 6.01
โอ้โหค่ะไทยเรายังระดับหกออกไปเนาะอ๋อ
นะครับ เวียดนามกัมพูชาลาวและพม่าเกิน 7 ทั้งสิ้นเลย
โอ้ค่ะ
นะครับรุนแรงที่สุดก็คือพม่า ถัดมาก็คือกัมพูชาและลาว
อืม
เวียดนามนี่ก็ 7.04
อือหือ
ครับแล้ว พอทำไมฮุนเซนเรียก 19% ก็เพราะว่าการให้สถานที่พื้นที่รองรับพวกแก๊ง เหล่านี้เนี่ย มันมี ค่าใช้จ่ายสูง หนึ่งนะครับ สองก็คือว่าเมื่อคุณหลอกลวงต้มตุ๋นเงินคนได้ทั้งโลกในมูลค่ามหาศาล ก็ต้องเอามาแบ่งฉัน
อืม
ฉันจะทำ ไปดูเถอะครับว่า ในกัมพูชาเนี่ยระดับนายพลนะครับรวยทุกคน
อือฮึค่ะ
ระดับนายพลแล้วก็รองนายกรัฐมนตรีถ้าเป็นรุ่นใหม่นี้ยังไม่รวยแต่รุ่นพ่อนี่รวยหมดทุกคน นะฮะกัมพูชามีรองนายกรัฐมนตรี11คนนะ
โอ้
อื้อฮือ
ค่ะ โอ้
ผมก็เลยบอกว่าหนึ่งแหละได้ทีมฟุตบอลหนึ่งทีมเอ๊ะไม่หาตัวสำรองไว้เลยเหรอ
ได้หนึ่ง
<laughs> นะครับ
รองนายกต้อง11คนทำอะไรก็ทำอ๋อ
ฮุน 11คนครับ 11คนฮะ ก็ฮุนมณีเนี่ย
กินตำแหน่งเฉยๆอืม
<laughs> ฮุนมณีก็เป็นรองนายกที่อายุน้อยที่สุด
น้อยอืม
แล้วก็ลองนึกดูว่าคนเกิดปี1982
อืม
น่าจะใกล้ๆคุณวิรัตหรือเปล่า
ผม
1982
86ครับอาจารย์
86แสดงว่ายังเป็นน้องฮุ
ครับ
ลังยังเป็นน้องคุณมณีนะ
นมณี ทำไมมาช้าจัง
โอ้อันนี้ตอบยากแล้วครับอาจารย์
ต้องไปถามพ่อกับแม่เนาะ
ครับ
<laughs> ดีแล้วล่ะค่ะไม่ต้องไปเกิดเร็วนะแต่ช้าจะมีอายุอีกยืนยาวจะได้เห็นว่าโลกนี้มันเป็นยังไงบ้าง
นะ นะครับก็ พอมันเป็นเรื่องนี้นะครับนั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นว่า สถานที่เหล่านี้ มันรองรับแก๊ง
โอ้โหแก๊งอาชญากรรมอ๋อ
ที่หนีตายจากจีนมาได้ทั้งสิ้นเลย
อืม
ค่ะ
ครับที่ผมใช้คำว่าหนีตายเพราะว่าท่านสีนี่ปราบจริง
อืม
นะครับแล้วถ้าจีนยังเดือดร้อนก็ยังตามมาปราบ เห็นไหมครับเนี่ยแหละมาร่วมไม้ร่วมมือกับบ้านเรา
ค่ะ
แล้วก็แม่น้ำโขงทุกวันนี้เนี่ย จีนให้ความสำคัญมากนะฮะ นอกจากจะสร้างเขื่อนแล้ว นะฮะ จีนให้ความสำคัญก็คือว่ามีการลาดตระเวนทางเรือโดยตำรวจ ร่วมกัน4ประเทศ เป็นประจำนะครับโดยความถี่ก็ทุกๆ2เดือนเป็นอย่างน้อย ต่อ1ครั้ง เขาเรียกว่าโครงการนี้จีนเนี่ยเป็นคนริเริ่มมาตั้งแต่เกิดกรณีสังหารลูกเรือจีน
อือฮึ
โดยหน่อคำจำได้ใช่ไหมฮะตรง
ค่ะ
เหนือสามเหลี่ยมทองคำขึ้นไปหน่อยหนึ่ง ที่มีลูกเรือจีนถูกสังหารซึ่งมันไปเกี่ยวโยงกับขบวนการค้ายาเสพติด และมันก็ไปเกี่ยวโยงกับวะ ไปเกี่ยวโยงกับแก๊งค้ายาโกก้างแก๊งค้ายา อีกแก๊งหนึ่งเขาเรียกว่าที่อยู่ในเมืองลาจริงๆก็คือเมืองล่านั่นแหละ นะครับเป็นชื่อเดียวกันกับที่อยู่ในมณฑลยุนหนาน
ค่ะอืม
ก็คือเมืองล่าก็คือเมืองน้องสุดท้องเนี่ยนะครับเป็นลูกคนล่าลูกคนสุดท้องนะก็ภาษาไทยโบราณก็เรียกลูกลาลูกลาเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
ลูกคนสุดท้องนะฮะ เมืองล่าคือ ในอดีตก่อนที่อังกฤษจะเข้ามาเนี่ยมันเป็นเมืองเดียวกัน แต่พออังกฤษมายึดพม่าเนี่ยก็ขีดเส้นแบ่งเมืองล่าก็เลยแยกเป็นสองเมือง
ค่ะ
เมืองหนึ่งอยู่ในพม่าเขตรัฐฉานเมืองหนึ่งอยู่ใน
อืม
จีนมณฑลยูนนานในเขต12ปันนา
ค่ะ อืมค่ะ
ที่สองพันนาเนี่ยแหละนะครับ ก็นั่นแหละครับมันก็เลยเป็นเขตว่าพื้นที่เหล่านี้เนี่ย เขาไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเกี่ยวพันกับจีนเขาเกี่ยวพันกับจีนมาตั้งแต่ประวัติศาสตร์แล้ว นะครับแล้วก็โกกั้งที่ผมเคยพูดถึงว่าพวกเขาเนี่ย เป็นลูกหลานและเป็นผู้ติดตามตระกูลหยาง
อืม
นะครับ ซึ่งก็เป็นจริงนะครับโกก้างเนี่ยเป็นกองกำลังที่หนี การต่อสู้เห็นไหมครับสองราชวงศ์สุดท้ายของจีนเนี่ยคือหมิงกับชิงใช่ไหม
ค่ะ
คือชิงเนี่ยมาชนะหมิง หมิงเนี่ย บางส่วนที่เหลือก็เลยห
อืม
นีการสู้รบนั้นมาหนึ่งในนั้นก็คือขุนศึกตระกูลหยาง
อืม
ค่ะ
แล้วลงมาอยู่ไกลปืนเที่ยงเลยนะฮะไกลปืนเที่ยงมากนะ12
อืม
ปันนาในยุคนั้นก็อยู่ในเขตของชาติพันธุ์ไต นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นไทยลื้อเนี่ยนะฮะไทยลื้อไทยใหญ่หรือไทยหลงเนี่ยนะครับก็จะมาอยู่
อืม
ปนกันอยู่ตรงนั้น แล้วก็ต่างคนต่างหนีสงครามต่างรักสงบก็เลยไม่ทำสงครามกัน ก็เลยมาอยู่ร่วมกันนั่นแหละครับผมถึงบอกว่าโกก้างเนี่ยจุดเริ่มต้นของพวกเขาเขาก็คือ กองกำลังของขุนศึกตระกูลหยาง แต่อยู่มาวันหนึ่ง นะครับก็จะมีตระกูล เผิงเนี่ยนะฮะ ขึ้นมาใหญ่เพราะว่าก็เป็นนักรบเช่นเดียวกันเนี่ยนะเพราะว่าลูกหลานของตระกูลหยางก็แก่เฒ่าชราก็ล้มหายตายจากกันไปตามกาลเวลา
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นตระกูลเผิงขึ้นมาเป็นผู้นำและ ตระกูลเผิงโกก้างเนี่ยเป็นทหาร แต่ตระกูลซึ่งทำธุรกิจเนี่ย ก็คือตระกูล โลชิงหัน นั่นแหละคือที่มาของโกก้าง
อ๋อ ที่มาอืม
และโกก้างก็คือต้นแบบของการตั้งบริษัทแปลงร่างจาก การเป็นขุนศึก นะครับมาเป็นนักธุรกิจเต็ม 100% ก็ในนามของเอเชียเวิลด์
อือฮึ
ที่ผมพูดบ่อยๆนั่นแหละ
ค่ะ
ก็คือต้นแบบของบริษัทที่ตั้งขึ้นมาและเพราะฉะนั้นชาติพันธุ์ทั้งหลาย นะครับพอลืมตาอ้าปากได้พอมีผลประโยชน์พอมีเงิน มี safe zone มีการพัฒนาเมืองอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็เลยใช้รูปแบบของเอเชียเวิลด์เนี่ยตั้งบริษัทของตัวเองขึ้นมานะครับวะ ก็ตั้งบริษัทของตัวเองชื่อว่า หงปัง
อืมค่ะ
ครับหงปังถ้าอยู่ในลายของโรงแรมของหงปังเนี่ยก็จะเป็น วันจีวัน
โอ้วันจีวันอือหือ
อืม
เห็นไหมครับเนี่ยเครือข่ายนี้อยู่ที่ท่าขี้
ค่ะ เยอะ เออ
ใหญ่มากผลประโยชน์ของหงปังอยู่ที่ท่าขี้เหล็กเพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าว้าเนี่ย ได้รับอิทธิพลนะครับได้รับการตอบสนองก็เพราะว่าว้าเนี่ยไปจับมือกับกองทัพพม่า ทำสงครามกับเมืองไทยอาร์มี่ ของขุนสา
อ๋อค่ะ
พอชนะขุนสาสู้กันนานนะฮะ10 ปีแบบสงครามดุเดือดเลย นะครับก็ลองนึกดูว่าปี 2528 ถึงปี 2538 สู้กันแบบหนักมาก ตุมตามตุมตามในขณะที่ขุนสาเองเนี่ยก็เงินมหาศาลมากจากเฮโรอีน ก็ซื้ออาวุธได้แล้วอาวุธที่ขุนสาใช้เนี่ย เป็นอาวุธที่มาจากคนละค่ายกับอาวุธที่ว้าใช้
อืมค่ะ
อืม
ครับว้าเนี่ยใช้อาวุธจีนขุนสาเนี่ยใช้อาวุธอเมริกานะครับ M16 สู้กับอาก้า
อื
<laughs> นะครับ
ม
อืม
เห็นไหม คืออาวุธเนี่ยมันจะบอกว่าคุณเอาอาวุธนั้นมาจากไหนแต่โลกนี้มันแปลกตรงไหนดูไหมฮะ มันแปลกตรงที่ว่าอเมริกาเนี่ย แบล็คลิสต์
ใช่ตั้งค่าหัวขุนสาด้วยอา
ขุนสา ตั้งค่าหัว2 ล้านดอลลาร์นะครับ
เออ
แต่พอในรูปของการต่อสู้ในเชิงของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ต้องห้ามหัดกันเนี่ยกลับเป็นอาวุธที่มาจากอเมริกาป้อนให้
อะฮะเออ
มันตลกดีไหมล่ะ
มันก็แปลกดีนะเออ
อยากจับเขาเรื่องเฮโรอีน
มันย้อน เออมันย้อนแย้ง
แต่ก็ยังเอาปืนมาให้เขา
อืม
เพื่อที่จะยิงนะครับแต่ทีนี้พอว้าร่วมมือกับกองทัพพม่า นะครับจนประสบความสำเร็จขุนสาเนี่ยก็ยอมสวามิภักดิ์ต่อกองทัพพม่า
อืม
นะครับในปี 2539 และว้าก็ได้รับการปูนบำเหน็จ จากกองทัพพม่าเป็น2เมือง
อืม
ที่เราเรียกว่าเมืองพอกกับเมืองยาง
ค่ะ
นี่แหละเราจะเห็นไอ้แผนที่ Google ที่บอกว่าว้าเนี่ยลุกเข้ามาแล้วนะอะไรเนี่ยนะครับ
อืม
ข้อมูลอันนี้อย่าไปตกใจฮะเขามาอยู่ตั้งแต่ปี 2009 แล้วนะฮะ
อืม
อ๋อค่ะอืม
2009 ไอ้ที่มานี่เนี่ยคือต้องการเสี้ยมให้เกิดสงคราม เพราะนั้น double check เรื่องพวกนี้ triple check ยิ่งดี
อ๋อค่ะ
นะเพราะว่าโลกทุกวันนี้มัน fake news มันเยอะมาก คือถ้าอันไหนฉันได้ผลประโยชน์ฉันก็ fake ให้นะเพื่อให้ยิงกัน แล้วก็จะอาศัยนั่นอาศัยนี่ คืออ่อนปวกเปียกเนี่ยฉันก็จะแทรกเข้าไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับก็เหมือนกับกรณีของสำรังสีเห็นไหม สำรังสีพอเห็นฮุนเซนฮึกเหิมกับไทย นะครับสำรังสีเติมเชื้อไฟให้เลยนะไอ้ถ้าเองแน่จริงเนี่ยนอกจากจะฟ้องศาลโลกแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
กองกำลังพิทักษ์ของเองเนี่ยเอามาใส่กับทหารไทยเลยยิง
เออ
เพราะอะไรฮะนี่เขาเรียกว่าความโฉดมากนะครับกระหายอำนาจ
อืม
ก็คืออยากจะเห็นคนอื่นเนี่ยล้มหายตายจากไปเพื่อตัวเองจะได้ใหญ่
ค่ะ อืม
คิดดูนะครับว่ามันขนาดไหน
อืม
แล้วทีนี้ในพม่าเนี่ยมันก็เลยเป็นพื้นที่ที่สามารถรองรับยิ่งจีนดิ้นรน ยิ่งจีนตามป่าเป็นไหมครับฮุนเซนทุกวันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าแก๊งจีนเนี่ยมันหมด สิ้นสลายไปนะครับ มันไปอยู่ใน safe zone ส่วนอื่น ที่ไม่ใช่สีหนุวิล ตอนนี้กำลังย้ายไปประชิดฝั่งที่อยู่ใกล้เวียดนาม
อือฮึ
ทางใต้
อ๋อ
เขตเศรษฐกิจพิเศษอันหนึ่งของกัมพูชาในด้านทิศ ตะวันออกเฉียงใต้เขาเรียกว่าบาแวต
อืม
บาแวตก็เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ แล้วก็มีคาสิโน
ค่ะ
ตอนนี้แก๊งจีน 14K เนี่ยกำลังย้ายฐานไปอยู่ทางนู้น และคนที่กำลังจะเดือดร้อน คือเวียดนาม
อืมค่ะ
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าแค่เวียดนามเดือดร้อนนะครับ
เออ
คือแก๊งพวกนี้มันใช้อินเทอร์เน็ต นะครับ
เออ
มันไปทั่วโลกเช่นเดิมครับ ขอให้มันยังมีบุคลากรที่พร้อมจะหลอกลวงต้มตุ๋นคนได้
โอ้ค่ะ
และใช้โปรแกรมเก่งอะไรพวกนี้นะครับ แล้วทุกวันนี้รูปแบบของการต้มตุ๋นเนี่ยไม่ต้องโทรมาเลียนเสียงโทรจากตำรวจอะไรแล้วนะครับ มันเป็นโปรแกรมที่อยู่ๆก็ปิ้งขึ้นมาในระบบ โทรศัพท์ของเรา บอกว่าท่านได้รับรางวัลพิเศษ
อืม เออนะ <chuckles>
นี่แหละ กดปุ่มรับเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ
ให้กดตรงนี้
นั่นแหละครับ กดปุ๊บปั๊บ
เสร็จเลย
มันแฮ็กเข้ามาถึงระบบข้อมูลส่วนบุคคลและเข้าถึงบัญชีธนาคารได้ณบัดดล
อืม
อืม
นี่แหละครับ นี่คือความน่ากลัว และพม่ากัมพูชาลาวยังมีส่วนในเรื่องพวกนี้
ค่ะ
รวมไปถึงไทยบางส่วน
ค่ะ
อืม
To be continued
ค่ะนะคะขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์คะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะแล้วก็จะทำให้คนที่ดูแลเรื่องของนโยบายเนี่ยแต่ก็ต้องได้แง่คิดนะฉุกคิดนะคะอาจารย์ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
แล้วพบกันค่ะแล้วพบกันในวันเสาร์หน้านะคะ
ด้วยความยินดีครับสวัสดี
ครับ
รักษาสุขภาพสวัสดีค่ะ